สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เปลี่ยนโหมดนะครับ normal สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง โหมดสปอร์ตนะครับ ปึ๊บ สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง